A Record of a Mortal s Journey to Immortality คัมภีร์วิถีเซียน
ตอนที่ สี่สิบเจ็ด หัตถ์ปีศาจสีเงินปะทะเก้าควันตาข่าย หัตถ์ปีศาจสีเงิน คำนี้หลุดออกจากปากท่านหมอม่อเบาๆเสียงของเขาทุ้มต่ำราวกับส่งมาจากแดนไกล มันมีพลังลึกลับที่ทำให้หานลี่หวาดกลัวจนต้องหยุดฝีเท้าลง หลังจากพูดจบจู่ๆร่างกายของท่านหมอม่อเหมือนปลดปล่อยพลังชั่วร้ายออกมา มันรุนแรงราวกับพายุที่โหมกระหน่ำขึ้นเรื่อยๆทั้งยังพัดกระจายไปทั่วทั้งห้อง ส่วนหานลี่ที่กำลังก้าวเข้ามาก็ถูกพลังรุนแรงที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหันนั้นปะทะเข้า จนต้องถอยหลังไปหลายก้าวถึงสามารถพยุงตัวและตั้งหลักได้อีกครั้ง สีหน้าของหานลี่เปลี่ยนไปในใจเกิดความหวาดผวา เขารู้แล้วว่าอีกฝ่ายได้นำสุดเคล็ดเคล็ดวิชาออกมารับมือสงสัยกระบี่เมื่อครู่จะสะเตือนใจเขาอยู่ไม่น้อย ฮือๆเด็กอย่างเจ้าได้เห็นสุดยอดเคล็ดวิชาหัตถ์ปีศาจสีเงินของข้าถือว่าไม่เสียชาติเกิด น้ำเสียงอันโอหังของท่านหมอม่อดังอื้ออึงอยู่ในหูของหานลี่ แต่โชคดีที่ไม่มีกำลังภายในแฝงอยู่ในนั้นมันจึงไม่ส่งผลต่อเขาเท่าใดนัก ดูเหมือนอีกฝ่ายไม่ต้องการใช้วิธีที่เคยพ่ายแพ้มารับมือกับเขามันทำให้เขาวางใจอยู่ไม่น้อย แต่ว่าการที่ได้ยินท่านหมอม่อพูดถึงหัตถ์ปีศาจสีเงินอย่างเย่อหยิ่งติดกันสองครั้ง ทำให้เขาอดไม่ได้ที่จะมองมือทั้งสองข้างของอีกฝ่าย และมันทำให้แววตาทั้งสองของหานลี่เต็มไปด้วยความหวาดกลัว ริมฝีปากที่เดิมปิดสนิทกลับเผยออกเล็กน้อย ตั้งแต่ข้อศอกขึ้นไปจากเดิมที่ลีบและเหี่ยวย่น เพียงชั่วครู่ก็เหมือนถูกเติมเต็มด้วยอากาศจนพองขึ้นมากกว่าเดิมหลายเท่า และยิ่งน่าตกใจกว่าคือผิวหนังที่เดิมเป็นสีเหลืองและแห้ง ตอนนี้กลับเปลี่ยนเป็นสีขาวเงินเมื่อถูกแสงแดดกระทบจะสะท้อนแวววาวเย็นเยือก และดูท่าว่าจะรับมือได้ยากราวกับมันสร้างมาจากเงินแท้จริงแท้จริง นี่คือพลังที่แท้จริงของท่านหมอม่อหรือ เห็นเช่นนั้นจิตใจของหานลี่ก็ดูหนังอึ้งขึ้น มือข้างหนึ่งที่จับด้ามกระบี่ไว้กลับมีเหงื่อไหลออกมาอย่างไม่ตั้งใจจนเปียกชื้น นั่นเพราะประสบการณ์ในการต่อสู้ของเขายังน้อยเกินไป แค่พลังที่เปลี่ยนและความร้ายกาจจากมือทั้งสองของอีกฝ่ายก็ทำให้เขารู้สึกหายใจติดขัดอยู่ไม่น้อย แต่ภายนอกของหานลี่ยังสามารถคืนสู่สภาพปกติได้เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ใบหน้าอันนิ่งสงบของเขาไม่มีอาการหวาดผวา เหมือนเขาไม่ได้สนใจในสีหน้าอันเย่อหยิ่งของท่านหมอม่อเสียด้วยซ้ำ ท่านหมอม่อแสดงความไม่พอใจ แม้ว่าเขาจะมองว่าหานลี่แตกต่างจากคนอื่น แต่ก็ยังรู้สึกว่าการจัดการขั้นเด็ดขาดกับเด็กอายุสิบกว่าๆช่างดูไม่คุ้มค่า ดังนั้นเขาอยากเห็นหานลี่อกสั่นขวัญแขวนจนทำอะไรไม่ถูกอย่างนั้นถึงจะเทียบกับพลังที่เขาแสดงออกไปได้ เจ้ารู้หรือไม่ข้ารังเกียจสีหน้าเช่นนี้ของเจ้าเป็นอย่างมาก แค่เด็กไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมคนหนึ่งกลับทำท่าทางเหมือนรับมือทุกอย่างได้ ท่านหมอม่อพูดอย่างเยือกเย็นไม่แม้แต่จะปิดบังอารมณ์ความเกลียดชังที่มีต่อหานลี่เลยสักนิด อืมอย่างนั้นหรือข้ารู้สึกเป็นเกียรติมากที่สามารถทำให้ท่านหมอม่อรู้สึกรังเกียจข้าได้ ข้าคิดว่าต่อไปจะทำจุดเด่นนี้ให้ดีขึ้นเรื่อยๆหานลี่ไม่นิ่งเงียบอีกต่อไป และยังใช้คำพูดถักถางกลับหวังจะให้อีกฝ่ายเผยคำพูดพิรุธออกมา แต่เห็นได้ชัดว่าสิ่งที่หานลี่คิดจะไม่เป็นผลท่านหมอม่อไม่เอ่ยปากพูดต่อ แต่กลับใช้สองมือประกบกันดังปังมันเป็นเสียงของโลหะกระทบกันที่ทำให้จิตใจไม่สงบ จากนั้นเขาขยับนิดเดียวร่างก็ลอยไปอยู่กลางอากาศและขยับฝ่ามือสีเงินไปมา ทั้งร่างของเขากลายเป็นดั่งลมที่โหมกระหน่ำพุ่งตรงมายังหานลี่ ดูเหมือนว่าเขาไม่ต้องการที่จะยืดเยื้ออีกต่อไป แต่คิดจะใช้พลังสุดยอดนี้เอาชนะหานลี่ให้ได้ สีหน้าของหานลี่ดูจริงจังขึ้นสายตาจับจ้องอยู่กับพลังของอีกฝ่ายที่พุ่งเข้ามา เมื่อมองเห็นอีกฝ่ายกระโดดขึ้นไปเหนือหัว เขาจึงหยิบกระบี่สั้นขึ้นเล็งไปยังคอหอยของอีกฝ่าย ท่านหมอม่อเห็นท่าทางจองหองของหานลี่ที่ไม่หลบหลีกการโจมตีอันรุนแรงของตน ในใจก็อดที่จะยินดีไม่ได้เขาแสยยิ้มพร้อมพูดว่าไปตายซะ หลังจากนั้นก็ยื่นมือหนึ่งออกมาจับที่กระบี่ของหานลี่ ส่วนอีกมือหนึ่งก็กระแทกเข้าบริเวณไหล่ของเขาอย่างแรง ฝ่ามือที่กระแทกเข้าที่ไหล่ของหานลี่ดูผิวเผินเหมือนจะรุนแรง แต่ความจริงเขากลับใช้พลังยุทธเพียงแค่ครึ่งเดียว ซึ่งเมื่อเทียบกับคำพูดอันร้ายกาจแล้วมันไม่สอดคล้องกันเลยสักนิด แต่เขากลับกลัวว่าจะทำร้ายหานลี่จนบาดเจ็บซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่ามีความลับอะไรซ่อนอยู่ในนั้น แน่นอนว่าหานลี่ไม่รู้ความจริงในข้อนี้ แต่ถึงจะรู้เขาก็ไม่มีทางใช้ร่างกายตัวเองไปทดสอบระดับความรุนแรงของฝ่ามืออีกฝ่าย เขาทำแค่ขยับข้อมือกระบี่สั้นในมือพลันตั้งเป็นแนวขวาง และถูกกวาดเป็นวงสีเงินขนาดเท่าล้อรถเพื่อใช้ปกป้องท่อนบนของตัวเองไว้ ท่านหมอม่อยิ้มอย่างเหน็บแนม แต่ฝ่ามือทั้งสองของเขายังคงอยู่ในท่าเดิม มันยังคงสลับกันไปมาท่ามกลางลำแสงกระบี่และไม่มีทีท่าว่าจะหลบหลีกเลยสักนิด เคร้งเสียงกระทบเมื่อกระบี่ของหานลี่กระทบเข้ากับฝ่ามือสีเงิน ตามด้วยประกายไฟกระเด็นออกมา ไม่เพียงแต่ไม่สามารถระคายผิวของอีกฝ่ายแต่กลับเด้งกระเด็นออกไปไกล ท่านหมอม่อฉวยโอกาสนี้พลิกฝ่ามือและยื่นนิ้วออกมาดีดเข้าที่คมของกระบี่ที่ชักกลับไม่ทัน หานลี่รู้สึกว่ากำลังสบโอกาสเขาใช้อาวุธในมือเสียบเข้าไปอย่างเร็ว แต่มันกลับกระเด็นออกก่อนที่จะไปปักแน่นอยู่บนกำแพง จากนั้นมือสีเงินอีกข้างของเขาจากฝ่ามือจู่ๆก็กลายเป็นอุ้งมือ มันจับเข้าที่ไหปลาร้าของหานลี่เพื่อต้องการจะหยุดการเคลื่อนไหวและจับกุมหานลี่เอาไว้ สถานการณ์ในตอนนี้เปลี่ยนไปอย่างฉับพลันแต่หานลี่กลับไม่ร้อนรนกับอันตรายที่เขาเผชิญ เขาขยับไหล่เล็กน้อยจากนั้นร่างกายก็เริ่มเลือนลาง หานลี่กลายเป็นควันจางๆล่องลอยไปต่อหน้าต่อตาท่านหมอม่อ ท่านหมอม่อเห็นท่าร่างที่เหมือนกับภูตผีนี้ก็ตะลึงอยู่ไม่น้อย แต่เขากลับใช้ประโยชน์จากพลังทำให้มือทั้งสองกลายเป็นม่านสีเงินหนา ปกคลุมควันจางๆนั้นไว้ด้านล่างเขาไม่ต้องการให้หานลี่หนีออกไปได้ แต่ควันนี้ไม่ธรรมดามันกลับฟุ้งกระจายลอดผ่านไป หานลี่ใช้วิธีที่แปลกประหลาดยากจะจินตนาการนี้ลอดผ่านม่านสีเงินออกมาทั้งยังมีชีวิต จากนั้นก็รีบเคลื่อนไปยังมุมห้องทางซ้ายของท่านหมอม่อและหยุดตรงนั้น ก่อนที่ใบหน้าของหานลี่จะค่อยๆปรากฏชัดเจนขึ้น